ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ห้า นัด ห้า นัดสุดท้ายนะครับ สำหรับ สาม ทีมลุ้นแชมป์นะครับ ห้า นัดสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าก็เปรียบเหมือน ถ้าเป็นการวิ่งนะครับมันหลุดโค้งมาแล้วเข้าสู่ช่วงทางตรงนะครับ เหลืออีกประมาณร้อยเมตรหรือห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วนะครับ เรียกว่า ทีมก็คงต้องใส่กันเต็มที่นะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมา ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า ไอ้โปรแกรมที่เหลือของแต่ละทีมเนี่ย ทีมไหนจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ ทีมไหนหนักทีมไหนเบาทีมไหน พอจะลุ้นได้นะครับก็เดี๋ยวลองมา พูดคุยกันดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่า ก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ ก็ ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกเนี่ย อันดับหนึ่งตอนนี้ก็คืออาร์เซนอลนะครับ เตะไปสามสิบสามนัดมีเจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับลูกได้เสียบวกอยู่ ห้าสิบเอ็ด ครับ อันดับสองเป็นลิเวอร์พูลนะครับ เตะสามสิบสามนัดเหมือนกันนะครับ มีเจ็ดสิบสี่คะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียเนี่ยบวกอยู่แค่สี่สิบสามนะครับตามอยู่แปดลูก ส่วนที่สามนะครับเป็นแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้เนี่ย แข่งไปแค่สามสิบสองนัดนะครับ มีอยู่เจ็ดสิบสามคะแนนตามอยู่คะแนนเดียวนะครับ แล้วก็ลูกได้เสียบวกสี่สิบสี่นะครับซึ่งถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลก็ยังมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่ดี นะครับ ก็ มาพูดถึงโปรแกรมเลยนะครับว่า เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่า ทีม แต่ละทีมเนี่ยต้องเจอทีมไหนบ้างเล่นเป็นนัดเหย้านัดเยือนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจาก แมนซิตี้เลยแล้วกันนะครับ แมนซิตี้นะครับจริงๆจะบอกว่าห้านัดไม่ได้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเตะน้อยกว่า แมนซิตี้เนี่ยเท่ากับเป็นหกนัดนะครับที่ยังเหลืออยู่ค้างอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ ในช่วง คือนัดที่สามสิบสามอ่าเป็นนัดที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นการไปเยือนไบรตันนะครับ ในวัน พฤหัสนี้นะครับ ในวันพฤหัสนี้ จะออกไปเยือนไบรตันนะครับ แล้วก็นัดที่สามสิบสี่ เล่นเป็นนัดเยือนเหมือนกันนะครับ ออกไปเยือนฟอเรสต์ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด ครับ แล้วต่อด้วยนัดที่สามสิบห้านะครับ จะเล่นในบ้านนะครับในเอติฮัด เจอกับวูฟนะครับในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมครับ แล้ว นัดที่สามสิบหกเนี่ย ออกไปเยือนฟูแล่มนะครับ ในวันเสาร์ที่สิบเอ็ด พฤษภานะครับก็จะห่างกันสัปดาห์หนึ่งพอดีนะครับ แต่ก็จะมาเตะนัด ตกค้างนะครับคือ กลางสัปดาห์นะครับในช่วงวันนัดที่สามสิบเจ็ดเนี่ยเป็นการ ไปเยือน ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมของสเปอร์นะครับ ในวันอังคารที่สิบห้าพฤษภานะครับ แล้วก็เล่นนัดสุดท้าย ในเอติฮัดนะครับเจอกับเวสต์แฮม ในวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับซึ่งวันเสาร์ที่สิบเก้าเนี่ยยังไงเตะทุกคู่อยู่แล้วนะครับพร้อมกัน ก็ ฟังแล้วเป็นยังไงครับ <laughs> ดูทีมที่ซิตี้ต้องเจอแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน ต่อไปนะครับมาดูของอาร์เซนอลนะครับในห้านัดที่เหลือ อาร์เซนอลนะครับ จะเหลือห้านัดนะครับก็โปรแกรมนัดที่สามสิบสี่ก็จะเตะในคืนวันที่อัดคลิปนี้เลยนะครับ เป็นเกมเหย้านะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ เจอกับเชลซี นะครับ แล้วส่วนนัดที่สามสิบห้านะครับก็ยังเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เหมือนเดิม นะครับเป็นเกมหนักเหมือนเดิมนะครับ คือออกไปเยือนสเปอร์นะครับในวันอาทิตย์ นะครับ อาทิตย์หน้านะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด แล้วตามด้วยวันที่สามสิบหกเอ้ยนัดที่สามสิบหกนะครับ เป็นเกมเหย้านะครับเล่นในเอมิเรตส์นะครับ เจอกับบอร์นมัธในวันที่สี่พฤษภานะครับ แล้วก็ข้ามไป นัดที่สามสิบเจ็ดนัดรองสุดท้ายนะครับ ไปเยือน โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับของแมนยู ในวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤษภา นะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับ นัดสุดท้ายได้เล่นในบ้านเหมือนกันนะครับ เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ เป็นไงครับ เห็นโปรแกรมเมื่อกี้พูดถึงซิตี้ไปแล้วนะครับอันนี้มาของอาร์เซนอล เห็นโปรแกรมแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ ต่อไปนะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลทีมของเรานะครับ ก็ นัดที่สามสิบสี่นะครับก็คือจะเตะในคืนพรุ่งนี้นะครับ จะ ออกไปเยือนเพื่อนบ้านนะครับทำเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นะครับ เอเวอร์ตันนะครับ และนัดที่สามสิบห้านะครับ จะออกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ นัดที่สามสิบหกนะครับ เล่นในแอนฟิลด์ เจอกับสเปอร์นะครับต้องบอกว่าจะล้างแค้นได้ไหมนะครับ จากที่เจอกันในช่วงแรกแล้วมีดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับในเกมนั้น ก็จะเจอกับสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนห้าเลยนะครับห้าพฤษภานะครับ แล้วก็นัดรองสุดท้ายนะครับ ออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับ ในวัน จันทร์ที่สิบสามพฤษภานะครับ แล้วก็มาเล่นนัดสุดท้าย ได้เล่นในแอนฟิลด์นะครับ ได้เล่นในแอนฟิลด์รับการมาเยือนของวูฟนะครับ เป็นไงครับ ฟังโปรแกรมคร่าวๆแล้ว ก็จะคล้ายๆกันตรงที่นัดสุดท้ายเนี่ยสามทีมลุ้นแชมป์เนี่ย ได้เล่นในบ้านทั้งหมดครับ ต้องบอกว่า ถ้าแต้มเนี่ยเข้ากันเนี่ยต้องมีถ้วยรอไว้เลยนะสามที่ นะครับ ต้องมีถ้วยรอไว้เลยนะครับ ไม่รู้ถ้วยจริงจะอยู่ที่ไหนนะครับก็ ถ้ายังนะครับถ้าถ้าแต้มยังสูสีลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเอามาดูในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวขึ้น เทียบกันเลยนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ถ้าดูในโปรแกรมเนี่ย ตามโปรแกรมเนี่ย ต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ย เป็นงานที่ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าไล่ดูแล้วเนี่ยไบรตัน ฟอเรสต์ วูฟ ฟูแล่ม สเปอร์ เวสต์แฮม นัดที่พอจะ หวังให้ซิตี้สะดุดได้มีแค่เจอสเปอร์นะครับ ที่ซิตี้ต้องออกไปเยือนสเปอร์นะครับ มีแค่นัดนี้เลยนะครับเพราะว่านัดอื่นเนี่ย ด้วยชื่อชั้นด้วย ศักยภาพ หวังยากมากนะครับ หวังยาก แล้วก็มีอยู่อย่างเดียวนะครับที่ ซิตี้ จะเสียเปรียบหน่อยก็คือ ด้วยโปรแกรมที่มันเตะ ตามหลังนะครับทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้อาร์เซนอลก็จะเตะก่อนก็คือเตะมากกว่า ซิตี้สองนัดนะครับซึ่งถ้าอาร์เซนอลชนะหรืออะไรเนี่ยมันก็จะ นำห่างไปเป็นสี่แต้มนะครับ เหมือนกันครับลิเวอร์พูลก็เตะก่อนอีกในคืนวันพรุ่งนี้ ถ้าลิเวอร์พูลชนะก็จะห่างซิตี้ไปเป็นสี่แต้ม นะครับ แล้วก็ซิตี้เนี่ยจะไปเตะในคืนวันพฤหัสนะครับมันก็จะเป็นเหมือนความกดดันเล็กๆที่จะโยนไปฝั่งซิตี้นะครับเพราะว่า แล้วก็โปรแกรมเนี่ยมันจะไล่ๆมาอย่างนี้ตลอด นะครับ ก็เท่ากับว่า ต้องไปลุ้นลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับให้ชนะ <laughs> เพื่อกดดัน นะครับหรือลิเวอร์พูลเราแต่ลิเวอร์พูลก็ได้นะครับ ให้ชนะ ให้ได้นะครับในช่วงเนี่ยสองสามนัดเนี่ย เพื่ออย่างน้อยโยนความกดดันไปให้ซิตี้ก่อนคือนำนำนำไปก่อน นะครับให้ซิตี้ตามตามเอานะครับ เพราะว่าดูโปรแกรมแล้วเนี่ย ถ้าเทียบโปรแกรมกันเนี่ยต้องบอกว่า มีนัดที่สเปอร์ไปเยือนสเปอร์เท่านั้นนะครับที่ที่ที่ผมมองว่า จะมีโอกาสที่ซิตี้จะเสียแต้มนะครับ ส่วนทางอาร์เซนอลนะครับมาไล่ดูของอาร์เซนอลเนี่ย ต้องบอกว่าโหดสุดนะครับหินสุด เพราะว่ามีทั้งเจอกับเชลซีนะครับถึงจะได้เล่นในบ้านเชลซีชั่วโมงนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ เอ คัพก็แพ้ซิตี้แค่ลูกเดียว นะครับ ก็ ผู้เล่นหลายๆคน สภาพทีม ค่อนข้างจะเหมือนลงตัวมากขึ้นนะครับ อันตรายนะครับแล้วก็ นัดถัดไปของอาร์เซนอลก็ไปเยือนสเปอร์เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ทีมใหญ่เจอกันทั้งนั้นนะครับ มัน โอกาส เป็นไปได้หมดนะครับ แล้วก็ยังมีต้องออกไปเยือนแมนยูอีกนะครับ เรียกว่าโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ย เอาว่าถ้าจะ เอาแชมป์ไม่ได้เนี่ยมันต้องผ่านอุปสรรค โหดๆตรงนี้ไปให้ได้นะครับเพราะว่า ดูแล้วโปรแกรมหนักกว่าเพื่อนนะครับ สามนัดนะครับโดยเป็น นัดที่ต้องเจอทีมใหญ่เนี่ยเป็นเกมเยือนสองนัดด้วยนะครับแล้วก็จะมีได้เล่นกับ ได้เล่นในบ้านกับเชลซีนัดเดียวนะครับ ที่ที่ ที่ยังดูว่าได้เล่นเนี่ยเป็นโอกาสที่ได้เล่นในบ้าน แต่เกมเยือนสเปอร์เยือนแมนยูเนี่ย มันก็เป็นเกมที่หนักนะสาหัสอยู่นะครับ ก็ สำหรับแฟนอาร์เซนอลก็ต้อง ลุ้นหนักลุ้นหนักเลยทีเดียวนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของเรา ก็ อาจจะเบากว่าอาร์เซนอลนิดนึงนะครับอาจจะเบาเบากว่าอาร์เซนอลนิดนึงแต่ก็ยัง หนักกว่าซิตี้อยู่ดีนะครับ ด้วยการเริ่มที่เอเวอร์ตันนะครับคือถ้าไปเจอทีมอื่นเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยไม่น่าจะหนักเท่าไหร่แต่การที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับ มันไม่มีใครยอมใครนะครับ มันก็เลยเป็นเกมยากสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนัดหนึ่งก็คือ เกมเหย้าที่เจอกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ติดกันก็คือเยือนแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ย คือถ้าเล่นในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ย ผมว่าไม่น่ามีปัญหาแต่การไปเยือนวิลล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ลิเวอร์พูลในวันนั้นจะเป็นยังไงนะครับ และวิลล่าในวันนั้นจะเป็นยังไงด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็ ก็เป็นเกมที่ต้องลุ้นเหมือนกัน ต้องลุ้นหนักอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ก็ เบากว่าอาร์เซนอลแต่ก็ยังหนักกว่าซิตี้อยู่ดีนะครับ ถามว่าแฟนลิเวอร์พูลยังพอมีลุ้นไหม ผมว่ามันก็ก็อย่างที่บอกครับ ยังไงก็ คือในช่วงที่เล่นแข่ง มากกว่าซิตี้เนี่ย ขอให้ชนะไปก่อน กดดันให้ได้ไปก่อนนะครับ จนกว่าลุ้นให้ซิตี้ไปเจอสเปอร์ในช่วงนั้นเนี่ย ช่วงที่มันจะเตะเท่ากันนัดที่สามสิบเจ็ดแล้วเนี่ย เออ ค่อยค่อยไปว่ากันนะครับ ว่า คืออย่างน้อยโยนความกดดันไปให้จนถึงนัดนั้นให้ได้นะครับ อาจจะได้มีลุ้นอาจจะได้ลุ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไปซิตี้ไปสะดุดอะไรเงี้ย แล้วก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะไม่สะดุดซะก่อนนะครับ หวังว่าลิเวอร์พูลจะไม่สะดุดซะก่อนเพราะฟอร์มเนี่ย แม่มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลช่วงนี้ คือตอนนี้กลับมาชนะฟูแล่มแล้วล่ะ สามหนึ่ง มันก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ก็ยังเสียประตูเลยผมติดตรงนี้นะครับ ที่มันเสียประตูมาทุกนัดนะครับ ก็ต้องบอกว่า โดยส่วนตัวนะครับ สรุปเลยนะครับ ทั้งสามทีมเนี้ย โดยส่วนตัวนะครับ ก็แน่นอนครับ ผมมองไปที่ ซิตี้นะครับ ซิตี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้แชมป์นะครับ และจากประวัติของซิตี้แล้วเนี่ย ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย ไม่ค่อยพลาดนะครับ เป็นทีมที่เขี้ยวมากนะครับ ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยมักจะเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมยากเกมอะไร ซิตี้มักจะทำได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าโอกาสที่ซิตี้จะได้แชมป์พรีเมียร์เนี่ย มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ เพราะทุกทีม ไม่มีถ้วยยุโรปแล้วนะครับ ซิตี้ก็ตกรอบแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลก็ตกรอบแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลก็ตกรอบยูโรปาลีก ไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกแซงแล้วนะครับ เพราะว่า ซิตี้เนี่ยจะมีนัดชิง เอฟ เอ คัพที่มากกว่าคนอื่นอีกสักนัดหนึ่ง แต่มันก็ไปเตะ หลังจากนัดที่ สามสิบแปด คือเตะหลังจากพรีเมียร์ลีกจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัจจัยอะไรอื่นมาแทรกแล้วนะครับ คือในตอนที่วิเคราะห์ ที่เราคุยกันในตอน สิบ นัดเนี่ย ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสสูงมาก มีโอกาสสูงอยู่เพราะว่าเชื่อว่าซิตี้เนี่ยจะเข้ารอบลึกๆในแชมเปี้ยนลีก มันจะทำให้เป็นการพะวักพะวงห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่างที่บอกนะครับ สรุปผมมองว่า โอกาสที่ซิตี้จะได้แชมป์เนี่ยถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกันสามทีมนะครับ ถ้าแบ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซิตี้มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีโอกาสสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย <laughs> อย่างที่บอกครับมันโปรแกรมมันหนักจริงนะครับหนักจริงๆ ผมมองว่าโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่รู้จะถูกใจ แฟนๆทีมอื่นหรือเปล่านะครับ หรือถูกใจแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันเองหรือเปล่านะครับแต่มันจากดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยมันโหมันลุ้นยากมากๆเลยนะครับตอนเนี้ย โอกาสที่ซิตี้จะพลาด มันยากมากนะครับแล้วด้วยดูจากรายชื่อทีมที่ซิตี้จะเจอเนี่ยมัน <laughs> เรียกว่าซิตี้น่าจะลูบปากคอเลยนะครับแต่ละทีม ก็ยังไงยังต้องตามลุ้นตามเชียร์นะครับในช่วงห้านัดสุดท้ายแล้ว ก็ได้แต่หวังนะครับว่า ลิเวอร์พูล จะกดดัน แล้วก็ซิตี้จะสะดุดบ้างนะครับ ซิตี้อาร์เซนอลจะสะดุดให้บ้างนะครับ อยากให้มันเป็นฤดูกาลที่ส่งท้ายเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือที่ ต้องบอกว่า มาเปลี่ยน ลิเวอร์พูลให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากให้มันจบสวยๆนะครับ แต่ แต่มันยากมากก็ยังหวังว่าจะต้องทำให้ได้นะครับ ยังไงก็ยังต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับ วันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ แฟนๆทีมไหน บอกว่าเฮ้ยผม <laughs> ผมประมาททีมอะไรดูถูกทีมไปหรือเปล่าไม่ไม่นะครับผมผมมองตาม สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ในแนวคิดของผมส่วนแต่ละท่านเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยผมไม่ได้ นั่นนะครับ คือลองแลกเปลี่ยนกันได้นะครับลองลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ แทบจะบอกว่า <laughs> ตามลุ้นกันแล้วกันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ผมมองว่ายังไงก็ อาจจะเซนซิตี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ละทีมมีข้อคอมเมนต์ข้อคิดเห็นยังไงแฟนๆแต่ละทีม ลองเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ก็คง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับเรื่องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีที่สุดนะครับ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ